สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เผยชีวิตชมพู่ก่อนบ่าย เพิ่งยอมรับกับสื่อ เผยปมครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์ เมื่อไม่นานมานี้ ยี่สิบห้า มกราคม สองห้าหกสาม ที่ผ่านมาก็ต้องขอแสดงความยินดีกับสาวชมพู่ก่อนบ่าย ที่ได้คลอดลูกชายคนแรกน้องทารากวินทัศน์ สุวัชราธนากิจ ล่าสุดชมพู่ก่อนบ่ายนั้นก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอลงบนอินสตาแกรมขอโทษที่ปิดบังชาวเน็ต พร้อมทั้งเฉลยพ่อของน้องทาราที่แท้จริง หลังคลอดลูกมาหน้าไม่เหมือนสามี เพราะตาตี่มาก โดยเหตุการณ์ภายในคลิปวิดีโอเธอนั้นได้อุ้มลูกชายเดินไปหานักแสดงหนุ่มอย่างหนุ่มเป้อารักษ์ที่เดินทางมาเยี่ยมที่โรงพยาบาล พร้อมทั้งเอาใบหน้าของลูกชายมาเทียบกับหนุ่มเป้อารักษ์แล้วเล่นมุกตลกว่านี่แหละพ่อของลูก และเรียกว่าอีกหนึ่งนักแสดงสาวมากฝีมือ ชมพู่ก่อนบ่ายหรือทันสิตา สุวัชราธนากิจ มาร่วมพิธีบวงสรวงซิทคอมเรื่อง สามหนุ่มสามมุมคูณสอง ที่ X Studio พร้อมให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องสามีเซอร์ไพรส์ให้ของขวัญเป็นเงินก้อนใหญ่ หนึ่งล้านบาท เงินสามีก็เหมือนเงินเรา เขาว่าจะให้เราก็ต้องเป็นของเรา หัวเราะจริงๆมันก็คือสิ่งที่คุยกันอยู่แล้วค่ะ คือมันเป็นเงินที่เขาขายคอนโดได้ส่วนหนึ่งค่ะ และก็มีเงินที่เขาขายเสื้อผ้ากับเพื่อน เขาก็บอกว่าเขาขอเก็บไว้ส่วนหนึ่ง แล้วอีกส่วนหนึ่งจะยกให้เรากับลูก ตอนแรกเราก็คิดว่าเขาจะให้เป็นเช็ค หรือเอาเข้าบัญชีให้ แต่เขาก็แอบไปเบิกเงินสดมาให้ อยากให้เห็นเป็นชิ้นเป็นอันมั้งคะ ก็เลยเก็บภาพไว้ซะหน่อย มันก็ภูมิใจ เพราะก่อนหน้านี้เราก็เศร้ามาเยอะ เราก็อยากมีความรักที่สมบูรณ์แบบและมีความสุขสักที ซึ่งคุณบอยก็ได้ให้เต็มที่จริงๆค่ะ และก่อนหน้านี้ก็มีธุรกิจที่ทำด้วยกัน และมีส่วนแบ่งที่ เราเอาไว้เป็นเงินกองกลาง เป็นบัญชีร่วม ก่อนหน้านี้เราทำมาเรื่อยๆอยู่แล้ว เพียงแต่ก้อนนี้มันพิเศษหน่อย เพราะว่าเขาตั้งใจเอาให้เราเป็นก้อนใหญ่ค่ะ แสดงว่าเขาก็ลบคำสบประมาทได้แล้ว ที่มีคนเคยว่าเขาจะดูแลเราได้หรือเปล่า หลายอย่างเราก็ไม่ได้มีสามีเป็นไฮโซหรือว่าร่ำรวยมาจากไหน แค่เรารับปากกันว่าเราจะดูแลซึ่งกันและกัน และขอให้ขยันทำมาหากิน ช่วยกันเก็บไปอย่างนี้แหละ ก็ภูมิใจอีกแบบนึงนะ คือไม่ได้บอกว่าคนมีแฟนไฮโซไม่ดีนะ คนมีแฟนไฮโซก็ดี ก็เป็นบุญของเขา แต่อย่างน้อยเราก็ได้มาเจอคนดี และช่วยกันทำมาหากิน และเก็บไปด้วยกัน และสร้างให้เป็นอนาคตที่ดีด้วยกัน มันก็ภูมิใจอีกแบบหนึ่ง ตอนนี้ก็กำลังทำหลายๆอย่าง พัฒนาไปเรื่อยๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ